เก่งอะไร
แมงสิ
แม่
อ้าว พ่อจับมันไว้ก่อนอย่าให้มันดื้อ
อ่ะ
สูตรผึ่งซัก
ชุดหนึ่ง
พัด
ไปเลยไปเลยเว้ย เอาขึ้นขึ้นขึ้นสาม
คืนเป๊ะ
ขึ้น
โอ้
เราจะนั่งกับพ่อ
เดี๋ยวดูดิ แป้งมันจิกไหมพ่อดูก่อน
อยากกินนั่งกับพ่อ
จะมานั่งอะไรกับพ่อเปียกเห็นป่ะ
อย่าไปยกมันยีเขาเย็น ไปยกไปยก
ป้ามาถอดเสื้อดิ ขึ้นโต๊ะ
ขึ้นเตียงอ่ะ
ยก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 
มันเป็นของเครื่องบ้านเครื่องเมืองเขาเครื่องขายทิ้งนั่นแหละ
จะขายอย่างนั้นลูกพระคำพระคุณ
อันนี้ตีที่มึงเอามาบ้างนั่น
อันใด ไก่เครื่องเก่าอะแหละ
โอ้ทำไมลูกหลานกินคัดกินได้หรอวาดหมดแล้วกูกินไปมันแสบลิ้นของน้องต่อของมันนี่เกี่ยวโอ้ย
ใส่ทีละแขน น่ะ
เอาบ่ได้ แบบไฟนอนแจ๊ดแบบไฟดัดอะ
เขาผมเคยเป็นเข้าใจกัน
โลกอะ นั่นละมันหายดีๆก็ลุงเขาจะกิน
ถ้าเป็นโดนยัง
เป็นมาได้เดือนกว่าเราไปฉีดยาหมอนี่
แสดงว่าเป็นตั้งแรกบ่ได้รักษาบ่มันเลยมันเลยเลือนหลัง
เป็นครั้งแรกก็รักษาคือกันไปรักษาหมอตุ่มมันเขาก็ว่ากดเป็นกรดไหลย้อนอย่างว่าผมฟังเลยเนาะ
อืม
พอไปหาหมอหมอแพทย์เขาก็ว่ากรดไหลย้อนทางนี้แถวตัว
เดี๋ยวอยู่เฉยๆอย่าดื้อ
พอไปหาหมออนุวัตการแพทย์เนี่ยเขาว่า ตอม อักเสบอักเสบโอ้เป็นตุ่มซุกอีใส่เนี่ยเต็มคอหมดเลยเนี่ยลำคอเนี่ยแต่ว่าในอกนี่บ่เก็บเคยลูกมาเป็นแต่ลิ้นกับลำคอเนี่ย
มาลงมา ใส่รองเท้า
อ้าวมันก็ยังเสียแต่วะ
อืมคิดมาสิละ
ปวดขามันเนาะ
ไม่เอา
ไปนั่งผมได้ไปนั่ง
ไพ่เออคนมันอยู่สละให้มันอีแถวอยู่กลาง
อ้าว
อีแถวมันนั่งโคโคกัน
เอายืน
ยืนนิ่ง